โอเค สวัสดีครับ ผมพบกับรายการ The Thaiswordman นะครับ พบกับผมลงฤทธิ์คนเดิมนะฮะ ก็อากาศที่จังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ก็ร้อนมากนะฮะ ขออภัยด้วยครับที่แต่งกายไม่สุภาพนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบจากร้านไทเคนชินนะครับ ของพี่ฮิมุระไทเคนชินหรือโค้ชแจ็คกี้นะครับผมส่งมาให้ผมเป็นดาบ katana ซะด้วยนะ แบบว่าสั่งทำพิเศษแบบพี่ให้น้องอะไรอย่างนี้ไอเราเป็นน้องเราก็แบบตื่นเต้นนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะสดๆกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกัน ปะเอาละเดี๋ยวเราจะมาแกะสดๆกัน มา
A few moments later.
1 hour later.
2,000 years later.
เอาล่ะ ไหนดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย ปลดล็อก ชิง ว้าว โอ้สวยจริงครับ ห่ออย่างดี โอ้โห ได้ใช้ได้เลย เอาละหนักนะเนี่ย นะฮะ โอ้โห สวยจริงๆนะฮะ สวยจริง นะ ของสัมมนาคุณนะครับ เป็น gift voucher ไม่เล็กไม่น้อยแล้วนะครับ จากร้านไทยเคนชินนะครับ ขอบคุณพี่แจ็คกี้มากนะครับ ก็ในโอกาสพิเศษอะแบบว่าวาระพิเศษแบบพี่ให้น้องอย่างเงี้ยโหน้องก็ต้องขอบคุณพี่มากจริงๆนะฮะ ขอบคุณครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกันเลยนะฮะ มาโอ้แก่ย่ามกันนะ ทิ้งสวยงามมากฮะ สวยงามมาก โอ้โห ถือว่าคมจัดใช้ได้จริงนะฮะ โอ้โห เดี๋ยว ซึบะ แบบพิเศษนะ แบบพิเศษ แบบพิเศษ นะโอ้โห มีส่วนประกอบอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังนะฮะ นะ
ใบดาบตีขึ้นจากเหล็กสปริง 9260 โครงสร้างมารุ แซะร่องเลือด1ร่องเลือด เปิดคมพร้อมใช้งาน 100% ตัวใบดาบตีร้อนชุบแข็งอย่างดี งานช่างฝีมือคนไทย สวยงดงามไม่แพ้ชาติใดในโลก
ฮาบากิชิ้นนี้สั่งทำเป็นพิเศษหนุมานอมศาสตรา
ชุบเงินถมดำฝังพลอยอำพันสีเหลืองในดวงตาของหนุมาน แกร่ง แข็งคงทน แอบซ่อนความเป็นไทยเอาไว้ กระบังดาบหรือสึบะถอดแบบมาจากของมิยาโมโตะมุซาชิหรือสึบะทรงมุซาชินั่นเองนะครับ เซปปะรองสึบะเป็นเนื้อกระไหลเงินอย่างดี ด้ามดาบพันด้วยเชือกญี่ปุ่นแท้ ส่วนหนังกระเบนนั้นเป็นหนังกระเบนแท้ 100% หนังกระเบนแท้สีดำ ส่วนฟูชิเมนุกิ ก็เป็นเหล็กหล่อ ย้อมสีดำด้วยกันนะครับ งานแฮนด์เมดโดยช่างไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับผมโอ้โห
ฮะเป็นยังไงบ้างครับกับรายละเอียดที่ผมกล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับผม ก็เป็นดาบที่ผมสั่งทำพิเศษนะครับจากร้านไทยเคนชินนะครับของพี่ฮิมุระไทยเคนชินหรือพี่โค้ชแจ็คกี้นั่นเองนะฮะก็มีหมดทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นดาบไทยดาบญี่ปุ่นดาบยุโรปหอกเงา ทวนแหลนเหลาโอ้ยมีทุกอย่างนะครับร้านนี้นะครับเป็นพี่ชายสุดที่รักของผมเองนะครับมอบให้ผมนะครับเล่มนี้นะครับผมก็ กราบขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่มีทักษะและความสามารถมากพอที่จะใช้ดาบ katana ทดสอบให้ทุกท่านดูได้นะครับผมเลยจะส่งมอบให้กับอาจารย์ของผมอาจารย์วิเชียรพงศ์ปิยะธัญนนท์หรือครูปราบจากวายุกร Martial Arts Center ต้นสังกัดของผมนะครับเพื่อให้ ท่านอาจารย์นั้นได้ทดลอง ใช้งานดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วให้อาจารย์รีวิวให้แล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองดูกัน Let's go ครูครับ พอดีว่าผมได้ดาบมาใหม่ครับจากร้านไทยเคนชินครับผม
โอ้ขอดูหน่อย
ลองดูก่อนนะครับ
เปิดไงวะอ๋อด้านไหน เฮ้ยกล่องสวยอ่ะกล่องสวยเลย ได้มาวันไหนได้นานเนี่ย
ก็นี่แหละครับพี่แกสั่งทำให้ผมเป็นพิเศษครับ
โอ้โหโคตรสวย ว้าว
ก็ ไอเนี่ยใบเป็นโครงสร้างมารุเหล็กสปริง 9260 ครับ แล้วก็ไอซึบะเนี่ยมันเป็นตัวไอนี่หนุมานอมศาสตราเป็นเนื้อสำริด
อืม
ฝังพลอย
เออที่ตาใช่ป่ะ
ครับ
โอ้ยน้ำหนักมันดีอ่ะ
ดำล้วน
เออ
ว่าจะลองให้ครูเทสดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องเอาไปลอง จักเตรียมน้ำ
ไป ดีไหมครับ
ดีครับมาก ไม่ต้องดีไกลเลยลงยางยังขาดอยู่นะครับ
โอ้โห
ขาดเป็นแว่นเลย
เป็น ขนาดลงยางเฮ้ย ขาดจริงว่ะเป็นรอยเลย เหี้ยคมจริง
ลึกพอสมควร
คมจริง
จะลองร้านก็อยากให้ลองนะครับ ลองดูนะครับ โอเคดาบนี้เคนเขาเอามาให้ลองนะครับเป็นดาบ katana นะครับแล้วก็ มีหนุมานด้วยเท่มากโคตรเท่เลย ทีเนี้ยกดปุ๊บเนี่ยแข็งโป๊กเลยครับแล้วก็อัดน้ำแน่นๆเลย รอบนี้เป็นรอบที่3ที่จะลองเทสให้เขาดูแต่ว่าผมจะไม่ใช้แรงสะบัดออกไปเพื่อช่วยแรงนะครับแต่ผมใช้การเบี่ยงธรรมดาโดยใช้น้ำหนักของใบดาบตัวฟาดออกไปจะดูว่าประสิทธิภาพในการทำลายเขาประมาณไหนนะครับ
เนียนกริบ
ก็คมครับแล้วก็น้ำหนักดี ไม่กินแรงด้วยก็ สามารถส่งออกไปใน เรื่อง ของมันนะครับในการพูดออกไปก็ง่ายครับมันง่ายดี ไม่ได้ครับ
โอ้โห ดาบหรือใบมีดโกนมาเนี่ย
ดีครับ ที่อยากจะตัดต่อแล้วตัดได้นะครับผมว่าตัดได้เหมือนกันแต่แค่เสียฟาด ก็ อยากลองกับแขน
<laughs> อย่าดีกว่าครับ
โอเคครับขอบคุณที่ให้เกียรติเราจะลอง
ครับผม เมื่อกี้นะฮะผมให้ครูของผมทดสอบดาบเล่มนี้นะครับถือว่าสุดยอดมากๆเชียวนะครับผมดาบจากร้านไทยเคนชินสั่งทำพิเศษให้ผมนะครับ ส่วนราคาก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาสั่งทำให้ผมเป็นพิเศษนะครับขอบคุณพี่แจ็คกี้อีกสักครั้งนะครับขอบคุณมากครับผมโอ้โห ซึ่งไม่มีรอยบิ่นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ สุดยอดมากผมชอบเลยอะนะฮะส่วนใครอยากได้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านไทเคนชินนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ไว้ให้นะครับของพี่แจ็คกี้นะครับ แล้วก็ นะฮะ ขอลากันไปเพียงเท่านี้ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ยดีจริงๆหนุมานด้วยเอสเค